มาตามติดตัวเลขแนวทาง 3 ตัวบน 2 ตัวล่าง เด่นบนเด่นล่างกับคนชอบหวยได้เลยค่ะ คลิปนี้นะคะจะเป็นการรวบรวมหลายๆสำนักนะคะ ใบแรกนะคะจะเป็นหลักร้อยคู่คี่แม่นๆนะคะ สถิติเดินดีมากๆนะคะ หลักร้อยใบนี้มี 1 3 5 7 9 เป็นของแอดน้ำพุนะคะ ขอบคุณที่ให้แนวทางหลักร้อยแม่นๆนะคะนำไปเสียบกับ 2 ตัวบนตรงๆได้เลยค่ะ 1 พฤศจิกายน 2565 สำหรับคนชอบซื้อหวยนะคะ ให้ตรงๆคือ 81 85 24 41 53 แล้วก็ 54 ถ้าชอบก็นำไปพิจารณาได้เลยนะคะ สถิติก็ให้ 1551 งวดที่แล้วนะคะ ใบที่ 3 เป็นหลักสิบบนนะคะ หลักสิบบนชนนะคะ ก็จะเหลือ5 หลักสิบ 7 หลักสิบ 9 หลักสิบนะคะ สถิติเดินดีมากๆนะคะ ก็จะมี2สูตรนะคะ เอามาชนกันก็จะเหลือหลักสิบแค่ 3 ตัวเท่านั้นนะคะ คือ 5 7 9 ต่อไปนะคะ ใบนี้เป็นเด่นล่างมา 1 ตัว สถิติโอเคนะคะ เดินมาแบบสวยๆนะคะ ล่างจะต้องมี 7 มี 8 มี 9 นะคะ ต่อไปนะคะเป็นของพี่วุฒิดราม่านะคะ แกดังอยู่ใน TikTok เนาะ แนวทางของแกก็แม่นเหมือนกันนะคะ เลยนำมาฝาก พี่ๆน้องๆใน YouTube นะคะ แกให้ 853 เอาไปตัดเล่น 2 ตัวบน 2 ตัวล่างกันนะคะ สถิติงวดที่แล้วก็ให้ 1551 ค่ะ ใบนี้นะคะเป็น2ตัวบน 2 ตัวล่างนะคะ ก็ มี 73 77 13 17 นะคะ ตัวเลขก็คล้ายๆกันกับหลายๆที่เลยนะคะ 73 17 นะคะ ของพี่ท่านนี้ นะคะ ชุดเต็มรัฐบาลไทยเม็ดเดียวนะครับ แกฟันที่ 17 2 ตัว มี 27 17 07 26 16 06 3 ตัว 858 258 949 มีฟันให้ 1 ตัวคือ 17 นะคะ ใบสีเขียวนี้เป็นหวยวันอังคารนะคะ สถิติ ตามเลขกำลังวันนะคะ ก็จะมี 30 31 34 35 37 38 01 04 05 07 08 51 54 57 58 71 74 78 41 48 แล้วก็ 81 ค่ะ ถ้ามีดับแม่นๆเอามาตัดได้เลยนะคะเนี่ย สถิติเดินดีนะคะ งวดที่แล้วก็ได้อยู่นะคะ ของคุณพี่เทนโดนะคะ เป็นสถิติเด่นตัวเดียวเนาะ ตามสูตรของแกนะคะก็ สวยนะคะ ตัวเลข เด่นตัวเดียวเนาะงวดวันที่ 1 พฤศจิกายนแกให้เด่น 3 นะคะ แกก็มีสูตรบวกลบคูณหารมาให้ด้วยนะคะ ก็ลองนำไปพิจารณากันดูนะคะ ใบสุดท้ายเป็นของแอดรัชนก 10 ล่างให้เด่น 2 กับ 9 หน่วยล่างให้เด่น 5 กับ 9 นะคะ เป็น 2 ตัวนะคะ 2 ตัวก็คือ 25 29 95 แล้วก็ 99 นะคะ ไม่ตัดออกอีกแล้วนะ ทูวินดาวลอตเตอรี่ไทยนะคะ จุดจุดจุดล่างนะคะ ก็เป็นแนวทางของแอดรัชนกนะคะ ถ้าชอบก็จัดขัดใจก็ให้ผ่านได้เลยสำหรับแนวทางแต่ละแนวทางนะคะ ก็นำมาจากสถิติย้อนหลังทั้งสิ้นนะคะ จะเดินต่อหรือไม่ก็ต้องติดตามกันในวันที่ 1 พฤศจิกายนนะคะ กรุณารับชมด้วยความบันเทิงนะคะ ขอบคุณที่เข้ามารับชมและติดตามช่องคนชอบหวยค่ะ